ไม่หาเรื่องเขาเหรอเขาหาเรื่องเองก็ได้
ไม่หา ไม่เอาเขาไม่เขาไม่งอนหรอกคะเรื่องเด็ก
คิดก่อน หาเรื่องก่อน
เขาไม่งอน
แน่ใจ
ก็เขาไม่งอนครับแน่ใจ
งั้นเขาลงรูปโป๊ไหม
อืมหวย ไม่ได้
เขาลงรูปเองไม่โป๊หรอก
ไม่เอาไม่เอาไม่ให้ลงฉันก็ไม่ได้ถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
ลงนิดเดียวเอง ลง
ไม่เอาไม่ให้ลงห่วงหึงหวงเนี่ย
ลงสองชั่วโมงเดี๋ยวลง ลงสองชั่วโมงเดี๋ยวเขาลบเลย
หึงหวงเนี่ย ไม่ได้ จะชั่วโมงจะสองชั่วโมงอยู่จะสิบนาทีก็ไม่ได้
มันไม่เออไม่มีอะไรน่าห่วงเลยเธอ
ก็มันห่วงอ่ะมีเป็นภาพปะล่ะ
รูปที่เขาส่งให้เธอดูไงมันไม่เห็นโป๊เลย
ก็ไม่ได้ ไม่ได้ อย่าเถียง
ทำไม
อย่าเถียงคนมีอำนาจได้ปะขอร้องละ
ใครมี
เขามีอำนาจแต่น้อยกว่าเธอนิดนึง
ไม่มี น้อยกว่าเธอ น้อยกว่าเธอนิดนึงเหรอ
ใช่นิดนึงนิดเดียว
ลงไม่โป๊เองก็มันไม่โป๊
แต่ก็มีอยู่งั้นน่ะ ไม่ได้มันไม่ได้ไหม
ทำไม
ห่วงไงห่วงเธอไง
ห่วงอะไรเขาไม่มีอะไรให้ห่วงหรอกหุ่นก็ไม่สวยขาวก็ไม่ขาวหน้าตาก็ไม่ดี
ห่วง ทุกตรงอ่ะ ขาวน่ารักตะมุตะมีตะปีตะปู
นมก็ไม่ใหญ่
อืมใช่เปล่า
ใช่
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรก็
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ลงห้าทีก็ได้ห้านาทีคน
อืมจะหนึ่งนาทีก็ไม่ได้หนึ่งนาทีจะจะครึ่งวิหรือจะกี่นาทีก็ไม่ได้
ไม่โป๊
แต่โปรก็ไม่ได้
ห่วงอะไร
ลงเหมือนที่เขาส่งให้เธอเดินรูปรูปหน้าตุกอะที่ถ่ายที่ห้างอ่ะ
ไม่เอาไม่เอามากระโจกเอารูปที่เขาถ่ายข่าวเขาดิ
อันนั้นได้ ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาน่ารัก
ทำไมอ่ะ
ช่วยดูหนังอ่ะวันนั้นอ่ะไม่เอาอันนั้นมันไม่ได้ไงไม่ได้งั้นเราต้องลงนอนดูหนัง มันไม่เกี่ยวกับเขาดีกว่า
ไม่มีใครไม่มีใครเห็นหรอกคนดูสตอรี่เขาเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่มีใครก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จริงเลย
อ่ะเขาลงรูปรูปอันนั้นเขาเองอ่ะ รูปหุ่นเขาอ่ะ
ไม่ได้
ไม่มีอะไรห่วงเลยเธอ
ก็จะห่วงอ่ะไม่มีก็ห่วงอ่ะ
ห่วงอะไร
ห่วงแฟน
ฮะ
<laughs>
ไม่เคยได้ปะ
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ห่วงมากปะ
ห่วงมากเลย
กลัวคนอื่นเห็นเหรอไม่เขาลงตอรี่อ่ะ
ใช่ห่วงไง